Drunk as yeah, スライドする。お前の地元にスライドする。スライドする。ロケランで花火が出る。スライドする。 Yeah, お前の彼女とスライドする。 Yeah, スライドする。 Yeah, Whoa. Yeah. フェラーリカロリーで出る稲妻。俺の仲間に手を出すな。ここにいる。 Yeah. 今も俺はここにいる。 Right here. 口堅い女が3、4人。 Whoa. Stay away from drugs, man. You don't want it to the nose. Yeah. Gotta let them yellow tape bleed. Daddy say bust that again. Mama said no smoking in the house. Brother yelling at his tone, but no matter what you say, I'm smoking this damn lava. Yeah. Y'all heard.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งงานกันนะครับ กับ NRS SHOP นะครับ สาขามาบเตยนะครับ วันนี้เรามาดู SUV นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ISUZU นะครับ Mu X นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ป้ายแดงออกมาเลย ก็มาติดตั้งโช้คนะครับ เป็นโช้ค MARVEL นะครับ ปรับระดับนะครับ แล้วก็ปรับความหนืด9ระดับนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ข้างหน้านะครับ เป็นตัวปรับ9ระดับ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวหลังนะครับ เราไปดูข้างหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นตัวปรับ9ระดับนะครับ ความหนืด9ระดับนะครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ NRS SHOP ทั้ง 4 สาขาเลยนะครับ ตอนนี้เรามีบริการโช้ค SUV นะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็มีทั้ง ISUZU Toyota แล้วก็ Mitsubishi นะครับ เรามีทั้งหมดแล้วนะครับ ก็สนใจกันติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ